ผลสรุปก็ได้ออกมาแล้วนะคะว่าใครคือเจ้าของหวยตัวจริงทำให้เราได้รับรู้อย่างหนึ่งนะคะว่าการที่มีอาชีพที่น่านับหน้าถือตา ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เอ่ออันที่จริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเรื้อรังแบบนี้เกิดขึ้นในอีกหลายๆกรณีในอนาคตของเรา สมควรนะคะที่จริงแล้วน่าจะมีผู้ใหญ่สักคนหรือใครก็ได้นะคะที่น่านับหน้าถือตามาคอยห้ามคอยปรามคอยเตือนในเรื่องประเภทนี้นะคะ
แล้วจะให้ผมไปไปห้ามใครอ่ะ ท่านก็ต้องช่วยเตือนสิครับ
เปล่าค่ะดิฉันไม่ได้หมายถึงท่านนะคะ แต่ว่าแต่ ท่านจะให้ดิฉันช่วยเตือนว่าอะไรอะคะ
อย่าซื้อหวยเบอร์รถนายกห้ามซื้อหวยห้ามซื้อหวย ช่วยผมสิ
ได้ค่ะท่าน เอาเป็นว่าเราจะมาช่วยกันแล้วกันนะคะเราในทุกองค์กรคนในสังคมทุกคนเรามาช่วยกันเตือนปราม หมายถึงว่าเราอย่าซื้อกันจนไม่ปัญญาบัญญังจนขายบ้านขายที่ดินขายขายลูกขายเมียมาซื้อ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องถึงกับห้ามแต่ว่าเราปรามปรามกันคนใกล้ตัวอย่าไปเป็นหนี้เป็นสินกับเรื่องแบบนี้นะคะแล้วก็เตือนลูกเตือนหลานเตือนพ่อเตือนแม่เตือนครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงมิตรสหายของเรานะคะให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าไปโกงไปโกงไปโกงคนอื่นเขาอย่าไปอยากได้อย่าไปละโมบโลภมาก ความละโมบโลภมากมีได้บ้างแต่อย่ามีมากศักดิ์ศรีกินไม่ได้แต่ควรจะมีเพื่อจะเอาไว้เป็นมาตรฐานของตัวเอง